ดึงพลังพิเศษตอนที่สองนะฮะทำธุรกิจด้วยพลังจิตจักรวาลฮะตอนที่หนึ่งคลิปที่หนึ่งเนี่ยเรื่องพลังพิเศษเนี่ยเราพูดกันไปแล้วนะฮะว่าทุกคนเนี่ยมีพลังพิเศษอยู่ในตัวนะครับแล้วคนที่มีความรู้ความสามารถที่เขาคิดค้นนู่นนี่นั่นขึ้นมาเนี่ยที่จริงเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเรา เพียงแต่ว่าเขามีการสั่นสะเทือนแล้วก็จูนถึงคลื่นความถี่ที่สามารถจะดึงความรู้เก่าๆของมาของเขามาใช้นั่นเองแล้ววันนี้มาต่อกันในคลิปที่สองเลยครับแล้ววันนี้ถ้าเกิดเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเดินดินแบบนี้นะคุณโอมแล้วเราจะทำอย่างไรใช่ไหมฮะโอเค เรามาพูดถึงเรื่องธุรกิจเรื่องของความสามารถกันก่อนนะครับวันนี้เชื่อไหมครับว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะดึงพลังงานเหล่านี้ได้ คุณอาจจะยังไม่รู้ขั้นตอนหรือวิธีปฏิบัติที่ลึกซึ้งไปกว่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้เรื่องการตื่นรู้ เชื่อไหมครับว่าจิตเดิมของคุณมันจะพาคุณไปรู้เอง แต่วันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับเล็ก ๆ ที่ทำให้คุณสามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ คุณสามารถที่จะ activate ดี เอ็น เอ หรือ activate พลังงานของคุณออกมาได้นะครับ ด้วยวิธีง่าย ๆ คือวิธีของความคิด เพราะความคิดเนี่ยมันคือการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นการสั่นสะเทือนของพลังงานนะครับ ที่มันจะเข้าถึงความรู้เก่าของคุณหรือไม่นะครับ ความรู้เก่าเนี่ยมันถูกกักเก็บไว้ใน ดี เอ็น เอ คุณเชื่อไหมครับว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยถ้าบันทึกข้อมูลเนี่ยมันจะบันทึกข้อมูลได้มหาศาลมากๆ มันเป็นข้อมูลที่สามารถเก็บเรื่องของจักรวาลไว้ทั้งหมดเลย คุณต้องไปดูความรู้ดี แล้วคุณจะรู้ว่าที่นี่มันเก็บได้กี่เทราไบต์ ปกติเราพูดถึงกิกะไบต์ใช่ไหมฮะ ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยอีกหน่อยนะครับจะมีคนคิดค้นและเอาข้อมูลบันทึกลงใน ดี เอ็น เอ ของเราด้วยซ้ำไป ดังนั้นผมบอกเลยนะครับว่า ดี เอ็น เอ มีความสำคัญมากๆ วันนี้วิธีการคิดเลยการเป็นการกระตุ้นและ activate ดี เอ็น เอ ภายในของคุณ ถ้าคุณสนใจเรื่องนี้คุณต้องต่อยอดนะครับเพื่อสร้างพลังพิเศษให้กับคุณ แต่วันนี้นะครับอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจให้สำเร็จ คุณต้องสั่นสะเทือนด้านความคิดให้มากที่สุด และต้องเป็นด้านพลังบวกให้มากที่สุด โดยคุณต้องลดการสั่นสะเทือนด้านพลังลบฮะ เวลาคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับ จงใช้พลังบวกนะครับ คุณต้องมองหาความสำเร็จ คุณต้องสำเร็จ คุณต้อง happy คุณต้องมีความสุขกับธุรกิจของคุณ นั่นคือการสั่นสะเทือนอย่างหนึ่งที่ได้ผลมากๆเลย ถ้าวันนี้คุณเริ่มธุรกิจไหนด้วยความกังวลด้วยความเครียดนะครับโหรับรองได้ฮะถ้าคุณหงุดหงิดบวกเข้าไปด้วยเนี่ย คุณจะไม่สามารถดึงพลังพิเศษของคุณได้เลย คุณจะไม่พบเลยว่าฉันจะทำยังไงให้ธุรกิจของฉันไปได้สวย ฉันจะทำอย่างไรให้การขายออนไลน์ของฉันไปได้ปังๆ ไม่มีทาง จนกว่าคุณจะเข้าถึงพลังบวก และสั่นสะเทือนด้านบวกให้มากที่สุดเพื่อ activate ดี เอ็น เอ แล้วคุณจะพบขุมพลังที่มันจะขับเคลื่อนตัวคุณได้อย่างแน่นอน พูดคุยแบบนี้ติดตามช่องนี้นะครับ